เสียงธรรมเสียงเทศสร้างสุขศรี ธรรมะเสนาะกว่าดนตรีเพราะพริ้ง นำจิตจากอเวจีมืดจัดท่านเอ่ย สุขสว่างสลายทุกข์ทิ้งเสนาะแท้เสียงธรรม
พ่อออกแม่ออกแม่ใหญ่ ศรัทธาทั้งหอยม่วง หรือมาทำบุญทำทาน น้อมนึกถึง จารีตประเพณีของเฮา แต่เก่าแต่หลังมา เฮาก็เฮ็ดทำกันมาเรื่อยๆ ตั้งแต่ปู่ย่าตายายของเฮาพุ่นล่ะ ถึงเทศกาลมาเพิ่นว่าเทศกาลสงกรานต์ เปิดโอกาสให้พวกเฮา ผู้เป็นชาวพุทธนับถือพุทธศาสนา ได้มีโอกาส แสดงออก ที่จะอนุเคราะห์สงเคราะห์ซึ่งกันและกัน บางคนมีลูกเต้าหล่อหลาน หรือไกลบ้านไกลซองห่างลูกห่างหลาน เป็นมือนัดพบกัน นัดพบกันเพื่อว่าสิเอาความเย็นให้กัน แต่วันธรรมดาปกติ เฮาเอาแต่ความร้อนให้กัน มีแต่ด่าแต่ว่ากัน มีแต่เอาน้ำร้อนลวกกันแต่ก่อน มันเกิดอารมณ์บ่ดีบ่งามมากก็มีแต่ ด่าแต่ว่ากัน จังซั่นเพิ่นประเพณีของเฮา เพิ่นจึง สมมุติบัญญัติขึ้นมาว่าวันสงกรานต์ เพิ่นก็ทำใส่ฤดูร้อน ฤดูเดือนเมษายนเป็นฤดูร้อน ฤดูแห้งแล้ง อึดน้ำอึดท่า ฝนก็สิตกยาก แต่ว่าเมื่อวานเมื่อก่อนฝนก็ ตกลงมาแล้วเป็นนิมิตเครื่องหมายที่ดีที่เย็น แต่อันเฮาทำไปเฮ็ดไป ตามจารีตประเพณีก็เฮาก็พยายาม ทำแล้วก็พินิจพิจารณานำแน่ ภาวนานำแน่ อย่าสิเฮ็ดถิ่มเฮ็ดทุ่มหลาย บางคนก็เฮ็ดบ่เข้าอกเข้าใจเด้ ถึงปีใหม่มา หน้าสงกรานต์นี่แทนที่สิเอาของเย็นๆมาใส่กัน มีแต่เอาของเดือดร้อนของวุ่นวาย ของที่สิ้นเปลือง ของที่เป็นภาระหนัก จนว่าพวกเขาเฮ็ดกันน่ะเห็นบ่เขาเฮ็ดตาม ตามบ้านตามซองเขาเฮ็ดตามประเพณี เพิ่นว่าลูกเต้าเล่าหลานเฮ็ดให้พ่อให้แม่ฮ้อน เฮ็ดให้พ่อให้แม่บ่เย็นอกเย็นใจ ผานเงินพ่อเงินแม่ ทำจิตใจพ่อแม่ให้เศร้าหมอง ให้เป็นห่วงเป็นใยนอนตาบ่หลับ เขาเฮ็ดกันเห็นบ่ เขาไปเที่ยว เที่ยวก็เสียเงินเสียทองเสียข้าวเสียของเสียการเสียเวลา ที่ผู้มีรถก็ขี่รถไปส้นหันส้นนี่ รถละมูลขั้นละ สลึงสองสลึง ขั้นละหมื่นละแสนขึ้นไป มือธรรมดาก็รถขั้นงามๆนั่นก็ล้างก็สวยสะอาด มือวันสงกรานต์มือวันปีใหม่เรือสิสวยให้มันสอมันใสมันสะอาด มึงดูวัตถุ ยานพาหนะว่าซั่น มือธรรมดาก็ยังสอยังใสยังเยี่ยมอยู่ เหมือนมือสงกรานต์ยังมันยังไปแต้ม ไปท่า ไปม่อมเบิด เห็นบ่ล่ะไม่ไง แทนที่มือมือปีใหม่สิเฮ็ดให้สะอาดวัตถุก็สะอาดสถานที่ก็สะอาด จิตใจคนก็สะอาดสนอง สะอาดด้วยศีลด้วยธรรมด้วยข้อวัดประพฤติปฏิบัติเขาวัดเขาว่างกัน แต่นี่บ่เอาแล้ว ทำจิตใจขุ่นมัวทำจิตให้เศร้าหมอง จิตใจเป็นบ้าเป็นบอไป จิตใจดีๆงามก็เสียจริตผิดมนุษย์บอด แทนที่เสียน้ำเย็นๆน้ำน้ำเย็นกันเย็นโพดบัน ฉันว่าสาดน้ำใส่กันก็เอาน้ำแข็งเอาก้อนขึ้น แทนที่สิให้ศีลให้พรกันบัน จะมันให้ยังแล้วหัน <laughs> แทนที่สิให้ศีลให้พร มันให้ห้าให้หุงไป ให้สารพัดอย่าง กลายเป็นแสงเป็นดากันไปเห็นบ่กันเล่นการเล่นน้ำกันนั่น เพิ่นว่าเล่น แต่ว่าเฮาเป็นชาวพุทธเฮาบ่เล่นเด้ เฮาบ่เล่นเฮ็ดอีหยังกับ มีกิจจลักษณะ เฮ็ดมีเหตุมีผลดีๆว่ามื้อจังสิเปิดโอกาส ให้พ่อให้แม่ปู่ย่าตายายลูกลูกเต้าเหล่าหลาน เปิดโอกาสให้ใกล้ชิดติดกันให้สนิทสนมกัน มีของดีของแซ่บก็มาแจกมาแบ่ง สู่กันกินปันกันกิน บ่มีขี้ตนีบ่มีความเห็นแก่ตัว เพิ่นจึงเอิ้นมา ลูกอยู่กรุงเทพกรุงไทยหลานอยู่กรุงเทพกรุงไทยก็มา มาหาพ่อหาแม่หาปู่หายา มากราบมาไหว้มาสา มาตักน้ำตักในให้ปู่ย่าอาบ ปีหนึ่งบ่ได้ตักให้อาบเยอะเที่ยก็เปิดโอกาสให้ลูกให้หลานมัดให้ตักอาบ พัดผ้าพัดพรให้เพิ่น มีผ้าไหมก็มาให้เพิ่นนุ่งบาดนี่ แต่เย็นยังมันเอายังงูมาให้ มันมาตรงแค่ก็กำข้อมาพุ่นละ น้ำแดงๆนี่น้ำลักษณะอันตรายน้ำแดงๆกำมาโลด กำมาให้บุญให้ไหว้ กำมาพ่อแม่ก็ฮ้องให้โอ้ยมึงเอาน้ำยังเอามาให้กู แทนที่จะน้ำบริสุทธิ์น้ำสะอาด เป็นน้ำมีสีจังซั่น สิ่งนั้นนี่แหละมันเป็นสิ่งที่รสนิยมกันซื่อ เฮ็ดไปก็ บ่รู้จักเหตุจักผล บ่รู้จักต้นปลายสาเหตุ เฮ็ดถิ่มเฮ็ดทุ่มไปเฮ็ดเผาผลาญทรัพย์สินเงินทองเจ้าของ ท่านกินเหล้าเข้าไปหันมันสิให้ศีลให้พรผมบอกไม่ไง เดี๋ยวมาว่าบ่มีดอกบางทีด่าเขาไม่ไงพุ่นเนี่ย บ่ให้เงินไปซื้อเหล้ามันด่าพุ่นเนี่ย ไว้หามาตัวหาให้มาเจ้าเก็บเจ้ากำไว้เพื่อสิเพิ่นมาซื้อเหล้านอกงานปีใหม่นี่งานสงกรานต์นี่เห็นบ่มันด่า ที่ลูกสาวลูกบ่าวพุ่นน่ะ มันเฮ็ดผิดๆคือมื้อนี่ คันถามไปเที่ยวนั่นก็ ด่าเฮาหรอกขอผิดเฮา คือตีนเปิงเปิงใส่เฮียนสิเพศ เฮียนเฮาสร้าง เงินบ่เป็นหน่อยบาทนี่ เหมือนมันศูนย์มันบ่คิดเห็นเลยบ่คิดหน้าคิดหลัง ความโกรธนี่จึงว่าเพิ่นให้มาหาเขาวัดเขาว่า มาลดน้ำลดใน หรือว่าสวยมาล้างออก มาล้างมือล้างเท้า ล้างกายล้างวาจาล้างใจของเฮา ให้มันสะอาด เห็นบ่เพิ่นเอาน้ำมาน้ำเหลืองๆน้ำสมปล่อยนี่ เพิ่นมาให้ปล่อยให้ว่างบ่ให้ยึดให้มันให้หมายซั่นเด้ เพิ่นมาให้ปล่อยออก มาโผดสัตว์โผดสัตว์นี่แหละโผดสัตว์ อย่าสิเห็นพระธุดงค์ไปแล้วโอ้ยนิมนต์โปรดสัตว์แน่ถอนผมว่านิมนต์อยู่น้ำแน่ถอนจะก้าวคันเพิ่นโปรดแล้วผมเอาได้หวานไม่ออกกัน เป็นจังซั่นเด้ คันเพิ่นโปรดแล้วเพิ่นหาแนวใหม่ให้แน่ขอของดีกว่านั้นผมว่าที่มันยังของดี มันต้องเป็นทั่วไปเลยนะคนเฮาติดเป็นซั่นนี่เฮาจึงว่าระมัดระวัง ทำอีหยังให้มันเป็นจิตจลักษณะ สมกับว่าเฮา เฮ็ดงานปีใหม่ หรือบุญสงกรานต์ บุญสงกรานต์ก็แปลบุญลักษณะให้เยือกเย็นซะแน่ คือเอาน้ำบริสุทธิ์มาหดมาอาบ คือลูกเต้าหลานนี่ พี่ประเภทนี้โบราณของเฮา เอาน้ำบริสุทธิ์อีให้น้ำสางเย็นๆมาให้แม่ใหญ่อาบเป็นตัว มาให้แม่ใหญ่อาบแล้วมีผ้า แพร่พันผืนใหม่ๆดีๆงามๆมีผ้าไหมก็มาพัดมาเปลี่ยนให้แม่ใหญ่ได้นุ่งได้ห่ม ได้ใช้ได้สอย แม่ใหญ่ก็ต้องให้ศีลให้พร เป็นตัว ศีลให้พรแก่ลูกแก่หลาน ให้มีอายุวรรณะสุขะพละ แต่เห็นนี่มันบ่แม่นจังซั่นแม่ใหญ่มีแต่แซงหลานนั่นแหละ แต่มาเพราะว่ามันเอาของฮ้อนๆมาให้เอาแต่สิ่งฮ้อนๆมาให้ มันเฮ็ดบ่เป็นผู้มื้อนี่ แล้วก็วันปีใหม่สิแทนแทนที่สิวันเป็นประหยัด วันอดออม วันพักการพักงานนี่ดีพักสังขารร่างกาย เพราะว่าเฮาทำกิจการงานมาแล้ว ปีหนึ่งหรอถึงขวบปีสิถึงเทศกาลนี่เฮาสิมาพักจิตพักใจดีนี่ แห่งไปทำลายสุขภาพร่างกาย เที่ยวหามรุ่งหามค่ำเที่ยวบ่จักเฮียนจักซ่านเที่ยวบ่จักพ่อจักแม่ ท่านพ่อว่าสั่งกับเที่ยวก็บ่จักกลับบ้านกลับซองกินเหล้าเมายา บ่จักเฮียนเจ้าของบ่จักหั่งเจ้าของบ่เจ็กจักห่วงลูกห่วงหยัง ให้ก็นกก็หนูผมได้ทั้งเทียเขาเมามาก นกหนู ปูปีกมันยังคิดถึงเฮียนถึงห้างของมันคิดถึงลูกอยู่บ้านอยู่ซอง พอบางคนน่ะเมาบ่จักบ้านจักซอง ขึ้นเฮียนผิดก็เกิดเรื่องเกิดเล่าอีกว่า <laughs> เข้าห้องผิดก็เกิดเรื่องเกิดเล่าอีกสารพัดอย่างมันเมาเมาไปทั่ว ไม่ออกก็เลยเมาไปทั่วบ้านด่าด่ากันผิดกันเถียงกันบ้าน ย้อนงานปีใหม่ ย้อนงานสงกรานต์บุญสงกรานต์ก็มี สารพัดอย่าง เขาว่าเล่น นี่จึงว่าเฮาบ่เป็นสั้น เฮาเป็นผู้เขาวัดเขาว่าได้ยินได้ฟังเทศน์ธรรมะของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ครูบาอาจารย์ ได้มาบอกมาชี้ มาแสดง มาจูงสู่ความเจริญความดีความงาม เฮาอย่าสิไปสู่ทางหก ทางนรกนั่นทางที่มันทุกข์มันยากทางที่เฮ็ดไปแล้วมันคับแค้นใจมันลำบากใจ มันอึดอัดใจนั่นนั่นแหละว่าทางนรกทางบ่ดีทางบ่งาม จึงว่าเพิ่นให้มาช่วยมาล้าง เฮามาล้างมือพระสงฆ์น่ะ มาล้างมือพระน่ะมือเจ้าของก็สะอาดบ่บาด ให้ตรวจเบิ่งเจ้าของเจ้าของน่ะ มือเจ้าของสะอาดบ่ สะอาดจากการฆ่าสัตว์บ่ สะอาดจากการลักทรัพย์บ่ สะอาดจากการประพฤติผิดในกามบ่ สะอาดจากการ โกหกบ่ สะอาดจากการมึนการเมาบ่ เฮาเบิ่งในบาด เฮามาล้างให้เพิ่นน่ะ มือพระสงฆ์เพิ่นสะอาดล่ะสัตว์เพิ่นก็บ่ได้ฆ่าเฮืออยู่วัด แม่ออกระวังดีๆอยู่ไฮ่อยู่ภูน่ะ มันแห่งมอมินได้สิ่งแวดล้อมมันแห่งยั่วยวน ที่เห็นปลาตัวใหญ่มันนั่นลอยเหยหยวดหยดพุ่นได้ทั้งเที่ยวอยู่บึงนั่นอยู่หนองนั่นเห็นกบตัวใหญ่สั่น มันเข้าหู้เข้าห้อยก็ไปแง่ห่วงแง่หั่งมัน แง่ที่อยู่ที่อาศัยมันไปขุดไปกลนมันเบิด เบิดปวกขึ้นเฮียนแน่จมมาสั่นมดขึ้นเฮียนแน่จมเฮา เข้าไปแง่เขาน่ะไม่แง่เท่าทีบเท่าแดน แง่จนใส่จนตับจนปอดพังออกมาก็มีก็ยังว่าดีอยู่ มันห้องแอบแบบเซ่อถอนเซ่อถอนแห่งย่านบ่ได้เอามือที่รอรอกับไปสิคุบโอ้กำข้อมันเฮามันบ่ทันสะอาดเด้ จึงว่าสงกรานต์นี่ล้างมือล้างมือพระสงฆ์นี่ก็ล้างเพื่อให้มันสะอาดเฮาก็ล้างมือเฮานำบาด ว่าปีนี้กูขาหลายแล้วตัวนี่ ตกปีใหม่มื้อนี้ยังขาหลายอิหยังก็ออกหลายฝนตกห้วยนี่แต่กันก็ออกที่นู่นก็ออกจุจีก็ออกไปโคจุจีว่าซั่นนี่โอ้ย ไปโคกินแมงกินนู่นว่าซั่นเครื่องของแล้วมันยอกๆใส่น้ำนี่ก็เทใส่หม้อกระเบื้องนั่นขัวเกลือลงห้วยโอ้ยมันคักบัดนี้ มันสิบ่ทุกข์จังไดมันสิบ่ยากบ่ลำบากจังได มันสิบ่เจ็บหันปวดนี่จังไดบ่เป็นโรคเป็นภัยจังไดเพราะว่ากรรมเฮากรรมบ่ดีเด้อ นี่เฮาจึงว่าเบิ่งการกระทำของเฮาเฮาเฮ็ดจังซี่ เฮ็ดจังซั่นมันยังฮ้อนนี่ได้ไม่ออก คันเฮ็ดจังซั่น ถึงสิหดน้ำปานใดถึงเทศกาลสงกรานต์ปีใดก็ หดน้ำให้พระอยู่แต่ใจเจ้าของกายเจ้าของบ่หดบ่ช่วยบ่ล้างอยู่เที่ย บ่ทำความสะอาดจักเที่ยที่จะทำความสะอาดให้ผู้อื่นการทำบุญก็บ่ถูกการทำบุญก็ประกอบด้วยบาปด้วยกรรม ด้วยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมากินมาทานจังซั่นก็บ่ถูกเห็นบ่เฮ็ดกันตามประเพณีแต่ก่อน บวชลูกบวชหลานคือกัน กองบวชเพิ่นนั่นโอ้ยล้มงัวล้มควาย ล้มเป็ดล้มไก่ เป็นหลายๆตัวหลายๆศพ เราเป็นหลายๆลังจังซั่น ล้วนแต่สิ่งที่สิ่งที่ผิดศีลผิดธรรมทั้งนั้น ให้เฮาได้คิดเบิ่งบ่ ส่วนมากเขาบ่ได้คิดเด้ เฮาเฮ็ดมีแต่อยากได้บุญ คันบ่ทำบาปแลกบุญมันสิได้บุญจังไดผมว่า มันบ่แม่นเด้ บางคนก็โม้เมว่า บาปเป็นทุนว่าซั่นบุญเป็นกำไรบ่แม่นซั่นเด้บาปเป็นทุนกับบาปนั่นเป็นกำไร คือปลูกบักพริกนี่แหละ มันสิไปได้บักเขือสมอ ปลูกข้าวโพดมันสิได้อันข้าวสมอมันก็ได้ข้าวโพดด้วย ปลูกอันใดเฮ็ดอันใดก็ได้อันนั้นนี่เฮาจึงระมัดระวัง กรรมของเฮานี่ชีวิตบั้นปลายเลย ก็แม่นอยู่ดอกยังมั่วตั้งหลักตั้งฐานยังประกอบสัมมาอาชีพแต่ว่าให้ประกอบสัมมาอาชีพในทางที่ชอบที่ควรที่บริสุทธิ์ที่มันเยือกเย็น สมกับเฮาให้มาเฮ็ดวิธีจังซี่เป็นนิมิตหมายที่ดีคือมาสงกรานต์จังซี่มารดน้ำดำหัว มาสัมมาคารวะมาให้ศีลให้พรแก่ลูกแก่หลาน หรือมารับศีลรับพร นำพระสงฆ์องค์เจ้า พรแปลว่าสิ่งที่ประเสริฐได้ บ่เป็นสิ่งที่ไปเบียดเบียนผู้อื่นเบียดเบียนตนเอง พร พรเป็นสิ่งที่ประเสริฐประเสริฐกายประเสริฐวาจาประเสริฐใจเป็นผู้บริสุทธิ์เป็นผู้ปราศจากบาปกรรมเว้นจากบาปจากกรรม เว้นภัยต่างๆเฮาจึงบ่ได้ผลลัพธ์ที่บ่ดีคันเฮาทำดีล่ะ คันเฮาทำดีก็ได้ผลลัพธ์ที่ดี ที่เฮามีกรรมทุกมื้อเจ็บแข้งปวดขา บางทีก็ถูกผ่าท้องผ่าไส้ไปโรงพยาบาลถือเขาตัดแข้งตัดขาเพราะหยัง ถือเขาพันแข้งพันขาถือเขาห้อยแข้งห้อยขาเฮาก็ไปห้อยแข้งห้อยขาเขาแต่ก่อนเห็นบ่ ยิ่งหน้าฝนมายิ่งทำบาปหลาย บางทีไปจับอึ่งมันเสียบตาเสียบมาดเสื้อผ้ายางอาตมาเป็นแต่ก่อน จับอึ่งมาแทนที่ก็มีความสุขอยู่ไปจับเข้ามาก็ห้องแซวแซวไปจับยัดใส่ของจับยัดใส่ของมาเมื่อย่างบานย่างไปขาย หาความสนุก บนความทุกข์ของผู้อื่นนั่นแต่ก่อนมันหูเท่าว่าถึงการ เท่าว่าท่านบานอาตมาได้มาบวช มาบวชเลยเศร้าเย็นเศร้าหอดกินเลือดเนื้อเขาคิดเห็นตอนนั้นน่ะ ว่าขาเขาได้ก็สิหยุดได้บาดเศร้า หาบำเพ็ญกินผักกินหญ้าไปสมมุติเป็นงัวเป็นควายกันนะว่าซั่นเศร้าเหลือเกิน แม่ออกก็สิได้บริสุทธิ์นำ คันลำพังสิไปเทศปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิหั่นน่ะ แต่ขามาคือเก่าน่ะไม่ออกบ่เศร้าจักเทื่อย่านแต่พระบ่ได้แซ่บได้นัวย่านพระบ่ได้กิน แต่ได้กินก็ให้มันได้กินบริสุทธิ์เพิ่นก็บ่ห้ามดอกคันได้กินบริสุทธิ์ หาของที่ตายแล้วเพิ่นสอนให้คนฉลาดได้ บ่แม่นสิเฮ็ดทั่วไป ของที่มันสำเร็จรูปของที่บริสุทธิ์แล้วมีอยู่ คือเสื้อผ้าอาภรณ์ของเฮานี่ล่ะ เฮา ก็เฮ็ดนำเพิ่นแหน่ เฮาสมาทานศีลไปนั่น มันจะสิเป็นพรได้ มันจะจึงเป็นอายุวัณโณสุขังพลังอายุก็ยืนยาวให้คันเฮ็ดได้จังซั่น นี่อายุคุณงามความดีบ่ยืนยาวเย็น เฮ็ดปานใดก็บ่ร่ำบ่รวย ไปค้าไปขายปานใดก็บ่ร่ำบ่รวย หนีมาจากพูนว่ามันอดมันอยากมันทุกข์มันยาก หนีมาอยู่พี่ก็ มาเฮ็ดคือเก่านั่น